หลังจากที่ผมหลงมา หลายรอบพี่น้องถามก็เจ้า ตอนนี้ผมมาฮอดแล้วครับ อัมพรสว่างแดนดินพา พี่น้อง เอฟ ซี บ้านฮัก AF มาถึงแล้วครับนี่ร้านน้องฝนหม่องเพิ่นเฮ็ดงานครับ นี่นะครับ เดี๋ยว ไปคุยกับน้องฝนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง อัมพรสว่างแดนดินนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ อี พี ต่อไปเดี๋ยวไปคุยกับน้องฝนกันขออนุญาตไปก่อนนะครับเด้อ ไปครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับ ขอบคุณนะครับทุกการติดตามการกดไลค์กดแชร์ เมื่อนี้สิบห้า พ่อแม่พี่น้อง พี่ๆน้องๆสุขหูสุขคนครับ ตามหาน้องฝนครับ เอฟ ซี AF ครับแฟนคลับ AF เพิ่นเรียกร้องมาหลาย ว่า ไปหาน้องฝนให้แน่ว่าซั่น ตอนนี้ผมอยู่สุขสวัสดิ์หกสิบหกพี่น้อง แม่นทางนี่บ่บุเนี่ย คือหลายเลี้ยวแต่บุเนี่ย คิดบ่าวเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับบ่าวเอกลำเพลิน Official นำห้อยบ่าวเอกมาครับพี่น้อง ไป เยี่ยมยามถามข่าวน้องฝนกันนะบ้านฮัก AF เป็นกำลังใจนะครับเด้อสิพ่อเพิ่นบ่เนี่ย เขาไม่ได้ซอยสุขสวัสดิ์หกสิบหกนะครับพี่น้อง เพิ่นว่าอยู่หมู่บ้านวิเศษสุขว่าท่าน หมู่บ้านวิเศษสุขพี่น้อง บ่เคยมาเด้ครับพี่น้องเนี่ย ถ้าหลงก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ <laughs> ยังบ่พอพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณนะครับเด้อทุกกำลังใจที่มอบให้กับพ่อสว่างแดนดินตามหาน้องฝนครับมื้อนี้ เอฟ ซี บ่าวเอกกับน้องฝนเพิ่น ถามมาแล้วครับทีหนึ่ง เบิ่งคลิป ว่าเอกเพิ่นว่าอยู่ หมู่บ้าน วิเศษสุขว่าซั่นพี่น้อง ไปครับ ไปตามมาสิพ่อ น้องฝนบ่ น้องฝน น้องฝนบ่าวเอกเขาเนี่ยครับ เอฟ ซี บ้านฮักเขากับ เอฟ ซี บ้านฮัก AF กับ รุ่นไปนับกันครับพี่น้อง ว่าสิพ่อน้องฝนบ่ สิพ่อมองเพิ่นทำงานทำการบ่ครับ โอ้เขามาเลิกเติบได้พี่น้อง พ่อแล้วครับน้องฝนฝนตกพี่น้องฝนตกก็จะเศร้าครับ ไปลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าสิพ้อบ่ อัมพรสว่างแดนดินก็บ่เคยมาเลยพี่น้อง เพิ่นมาทางลัดไปสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบเก้าเพิ่นว่าซั่นพี่น้อง สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบเก้าว่าซั่นแล้วตอนนี้ผมก็มา เอ้ย เอ่อ ประชาอุทิศเจ็ดสิบเก้าว่าซั่นแล้วตอนนี้ผมอยู่สุขสวัสดิ์หกสิบหกครับ เพิ่นว่ามันทะลุกันได้ โอ้ ใส่นอกบ้านนี่เนาะ อืม บ่ได้ถาม พี่วินมอไซค์บ่เนาะครับบัดนี้เนาะ มาลุ้นนำกันมาสิพ้อบ่ครับนี่โอ้เลิกเถอะเป็นห้วยไหม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะบัดนี้เนาะ หึไปสามแยกพี่น้อง เบิ่งคลิปบ่าวเอกเพิ่นเลี้ยวใส่วะเพิ่นเลี้ยวซ้ายพี่น้อง เพิ่นเลี้ยวซ้าย แม่นบ่เนาะ แม่นบ่ครับนี่พี่น้อง แม่นบ่เลย เขามาไกลเด้พี่น้องเนี่ย แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวถามคนแถวนี้ก่อนครับ ตอนนี้พี่น้อง ถามคนแถวดีมึงก่อน วิเศษสุขวิเศษเนาะไปลุ้นนำกันพี่น้องไปลุ้นนำกัน ถามแล้วพี่น้องเลยครับเลยเลยเลย ไปกลับรถมาไงใครเนี่ยตัว มอไซค์ครับมันกลับไง สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบโอ้ ทะลุกันก็ซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบครับพี่น้อง ไปลุ้นกันครับ ว่าสิพ้อบ่ ถาม แม่ค้าขายผลไม้นะเพิ่นว่าอยู่ซอยข้างปั๊มมาท่านครับ ซอยข้างปั๊ม ซอยข้างปั๊มนี่ละมั้ง แม่นบ่ครับ ไม่เห็นมี ไม่เห็นมีพี่น้อง มีแต่เซเว่นนะครับ ซอยข้างปั๊ม ข้างปั๊มกับข้างปั๊มครับพี่น้อง ไป รุ่นก้ามพรครับ ใกล้สิฮอดแล้วเมื่อกี้ถามเพิ่นว่าอยู่ หมู่บ้านวิเศษสุขอยู่ซอยข้างปั๊มเพิ่นว่านะครับ เขาก็ต้อง ตามครับเพื่อ เอฟ ซี บ้านฮัก เอ เอฟ เฮา อัมพรมาตามแล้วเด้อครับเด้อ พรมาตามแล้วครับ บ่ได้ถามอีกบ่เนาะบัดนี้ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้วครับ แต่ว่าเด้อนี่หลงอีกแล้วเด้อนี่พี่น้องเนี่ยบ่หลงกันเลยครับ เด้อ เอฟ ซี เฮา ไปครับ ไปลุ้นกัน ไปลุ้นกันครับไปลุ้นกัน โอ้ แห่งแรกแห่งไกลครับพี่น้องบ้านเนี่ย เออ อยู่ใส่นอกครับ ก็ท่านเห็นปั๊มแล้วพี่น้อง ก็ท่านเห็นปั๊มแล้วครับ ปั๊มนี่เนาะครับบัดนี้เนาะ ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อ ตามกัน พิเศษสุดว่ามันเลยหรือเปล่าพี่น้อง บ่ได้ถามก็เจ้าแถวนี้บ่นอบ้านครับพี่น้อง ก็เลือกแต่ครับ มันแม่นบ่พี่น้อง ต้องถามเขาเจ้าอีกที่หนึ่งนะครับเด้อ พี่ถามหน่อยหมู่บ้านวิเศษสุขอ่ะ ไปอีกใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ ไปอีกพี่น้องไปอีก ไปไหมครับไปดูน้ำกันบ้านนี่ เปิดว่า ตรงไปอีกว่าสั่น แม่นครับยังบ่แม่น ว่าปั๊มแก๊สอยู่ครับ ใส่นอกบ้าน ใส่ละพี่น้อง เป็นสามแยกนอกบ้านเนี่ย ไปอยู่ไปทางไหนละบ้านเนี่ย เดี๋ยวถาม เขาเจ้าอีกที่หนึ่งครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งครับ ถามเขาเจ้าสองสามเถื่อหลงพี่น้องเลย แต่มาถามพี่มอเตอร์ไซค์ครับ มันว่าตรงไปสุดเลยว่าท่านสุดแล้วเลี้ยวซ้าย โอ้ยพี่น้อง ผมอยู่ถนนรามคำแหงเด้อครับ อันนี้ <coughs> อันนี้มาฟังประชาอุทิศพี่น้องเอ้ยมันก็หลงแหละครับนี่ บ่หลงแล้วก็เลยแหละครับเนี่ย สุดแล้วเลี้ยวซ้ายเพิ่นว่าอ๋อนี่บ่ ไปครับสุดแล้วเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวซ้าย บ่กล้าโทรหาบ่าวเอกดอก <coughs> ไอ้ ย่านรบกวนเพิ่นเพิ่นอาจสินอน ปาซานแต่โทรไปเพิ่นจักสิรับบ่รับดอกว่า ฮ้อนก็ได้ สุดเลี้ยวซ้ายอ๋อนี่ครับเข้ามาแล้วครับนี่ วิเศษสุขนคร อ้าวมาฮอดแล้วครับ หลังจากที่ผมมาตามหาน้องฝน เอฟ ซี บ้านฮัก AF ฮอดแล้วครับวิเศษสุข ลงมาหลายรอบพี่น้อง ว่าที่หาพ่อ ไปครับไปตามต่อบ้านเนี่ย วิเศษสุขเพิ่นว่าอยู่ สิบแปด <coughs> สิบแปดทับเจ็ดว่าซั่น ตอนนี้เขามา <coughs> ในหมู่บ้านเลยครับ สิบแปดทับเจ็ด ไปไปใส่อีกรอบบ้านนี้เนาะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบัดพี่น้องอ๋อ บังคับครับบังคับ บังคับให้เลี้ยวขวา เอ๊ะมาแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับบ้านไป หาซอยกันครับพี่น้อง ว่าสิพ่อเพิ่นบ่นี่ อย่าลืมกำลังใจนะครับเด้อไปหาซอยเพิ่นก่อนครับ แป๊บหนึ่งครับพี่น้อง ได้ถามเขาเจ้ามาสุดทางพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าไล่ซอยไปเลยครับเพิ่นว่านะ แปดทับสิบหก แปดทับสิบเจ็ดนี่ว่าครับนี่ ขอโทษ <laughs> มาแล้วครับพี่น้อง สิบแปดทับสิบเจ็ด ใส่นอบ้านนี้ ได้แล้วครับ ร้านเพิ่น คืออยู่เลือกแต่น้อยพี่น้อง คืออยู่เลือกแต่ละครับนี่ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง แม่นบ่ครับ ลงอีกแล้วพี่น้อง ถามกันอีกทีหนึงครับพี่น้อง